แต่นี่สิเถียงเอาอยู่
โอ้ย บ่ได้ปากเลย บ่ได้ฮ้องเลยมื้อเนี่ย แต่มื้อวานพุ้นนะ
เออ แป้งแต่เมื่อวานแล้ว
ท่านผู้ชมว่า โอ้ย เซาอยากเบิ่งแล้วบัดนะ
เออ แต่เขาแล้วก็ให้ผู้อื่นเกิดได้เนาะ
เด้
แม่นเนาะ
เจ้าท่อง
แม่น
เออ ผู้อื่นบ่ได้เกิดบ่พ่อใหญ่
เออ ผู้อื่นบ่ได้เกิดนำเนาะ กินสองคนเนาะ
กินเลยสอง เออ
เอ้ย ไม่อยากคุย
ไม่อยากคุย
เอ้ย
ให้กินเลย ให้กินเลย
ให้กินเลย
เว้าไทยมา
ไม่อยากคุย
เออ
ดี ดี อดดี โอ้ย โอ้ย ปั๊บ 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 ปั๊บ
เป็นจั่งใด แพ้พ่อใหญ่บ่บาดน่ะ
ไม่อยากคุย เฮ้ย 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 คนละตัว
คนละตัวเลย เอ้า เออ
เฮ้ย
อย่าหัก อย่าหัก
เออ แพ้แล้ว แพ้แล้ว ตาเนี่ย เบิ่งแล้วเนาะ
เออ
โอ้ มาหาบ่ มาหามึงตายบ่
เออ
มาหาตายบ่
อย่ามาคุยว่ะ
อย่ามาคุย
เออ
อย่ามานี่นะ คุณแดกคอเจ้าเลย
ไปบ่เป็นบัดนี้
มานี่
เราสั่นวะมื้อวานเนาะ
แพ้จนสั่นนะ
แพ้จนสั่นนี่ล่ะ
บ่ได้เกิด บ่ได้
แพ้จนสั่น
เน็ตเบิดบ่ตัวถามว่า
ไป
กูบ่แก้มาเขาอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องพูด
เออ
ไม่ต้องพูด
ว่า เออ
ขนาดแพ้แล้วยังบ่แพ้เลย ให้ย่างใหม่
อย่าได้ ขนาด
พี่เสือ
พ.ร.ก. ขับรถเราก็ยังเล่นมาเลยได้วันนี้ นี่
บ่เห็น
นี่ ต่อ
ต่อ ไป เขาไปกินเมา
เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เหลี่ยม เอา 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 ขึ้นมา
เขาไปกินเมา
โอ้ย ยังวะ
เฮาบ่ให้กิน เราสิจัง
ตัวถิ่ม ตัวถิ่มไปโลด
หมากเราอยู่นี่เลยเด้ เมื่อกี้ตัวนี้
เออ เราเหลี่ยมเนาะ
ครับ
เบิดจากที่สองตัวเลยว่ะ
บ่มีตายาง
ไม่มีตายาง
ไล่กินขี้แตกขี้แตกเลย ไปเลย
ขี้แตกขี้แตกแล้วบัดนี้ เจ้าไผสิไล่ไผ เอ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวเขาฮัด เห็นล่ะ ไปนี่ เขานี่ เห็นล่ะ
เปิดออก
นั่น
เปิดมุมออก เปิดมุมออกเขาว่า เออ
เปิดออก
ไปใส่ได้แล้ว
เออ อย่ามานะ
ว้าว ว้าว
สองโลด เอาสอง
เอาสาม เอาสาม
เอาสามเลย
เอา
เอาสามเลย
เอาสามเลย
สาม
เอาสามเลย
สาม สาม
ซ่า ซ่า รีบ รีบ
นับโลดสามอ่ะ หนึ่ง
สอง สาม โอ้ย หมากก็แรกเลยว่ะ โอ้ย มาแล้ว
บ่เครียด บ่โกรธกันนะ บ่เครียด บ่โกรธกันนะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มนะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มกว้างๆ นะ ยิ้ม
ไม่ได้เป็นร้อนแล้ว
หลายคน
เอาแบบขาดๆ เลย
หมากหลายๆ หมากหน่อยๆ เขาเห็น
กิน กิน
ลบ
กิน
ลบ เออ
ไป ไป
เอาจริงเลยว่ะ กินอีก
กินมา
ถืกเหลี่ยมพ่อใหญ่เด้
เพิ่นบ่ได้เฮคือเฮาดอก
เอ้ย บ่ได้เฮคือเฮาเลยเนาะ บ่ได้เฮคือเฮานี่เนาะ เห็นบ่ล่ะ
หมดตัวยางแล้วบัดนี้
หมดตัวยางแล้ว หมดตัวยางแล้ว
กินดัก กินดัก
อย่าเด้อ อย่าเด้อ
4-4 เด้อ 4-4 เด้
อ อย่าเด้อ
กิน
กิน
กินแล้ว ฟรีแล้ว เข้ากินเลย ฟรีแล้วน่ะ
จบข่าว หมากลอยสองตัว
เข้าฮอสบ่ได้
คาแม่ฮอสอ่ะ ยังบ่ทันเข้าบ่ ยัง ไปเข้าฮอสแม่ตัว
ไปเนาะ
ไปตรงๆ นะว่า บ่ต้องข้าม
ไปซะ
ยังบ่ทันได้เข้าตัวนี้นะ
ยัง เข้าฮอสกิน เห็นแก่กินหลาย เห็นแก่กินหลาย ฟรีแล้ว ฟรีแล้วอีหลีว่ะ โอ้ หมากฮอสฟรี
นี่ฟรีแล้วเจ้าไหม
โอ้
เอาเพิ่นให้ฟรีเหรอ
ฟรีอีหลีเหรอ
ฟรีอีหลีแล้ว กินอุดพอดีอ่ะ
โอ้ย เอาเพิ่นหล่นนะ
ข้อนี้มา
โอ้ย ไปจับกินเบี้ยลอยเขา
โอ้ เข้าฮอสแล้ว
โหดร้ายเลยวะ
จับกิน
เงียบคัก
ยังนะ ว่าจะไปจับกินตัวนี้อีก
ไอ้กินโลด
นี่ก่อน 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 เฮ็ดหยังอันนี้
บ่กล้ากินหรอก เขาปล่อยสองแล้ว อยู่เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ยังได้กินเขาบ่นั่น
ขา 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 นั่นจบ เออ
แก้นะครับ
บ่มีไผบอกเลยเนาะ
แก้แน่ แก้แน่ แก้แน่
แก้ครับ
แก้นะครับ
บอก
แก้นะครับ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแน่ครับ ยิ้มแน่
ยิ้มนะครับ
บ่ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
แก้แน่ แก้แน่
บ่ ยิ้มก่อน ยิ้มให้ลูกให้หลานเบิ่งก่อน ยิ้มก่อน
เออ
ยิ้มเหมือนหมูเลยบาดนี้
แก้นะครับ
เดี๋ยวยิ้มก่อนยังวะ
เอา เต้น เต้น เต้น
บ่ ยิ้มให้เบิ่งก่อน บ่โกรธบ่เกลียดกันนะ
แก้นะครับ
บ่โกรธบ่เกลียดกันนะ บ่โกรธบ่เกลียดกันนะ
3-1 แล้วเว้ย 3-1 แล้ว
กิน
หนีอีกคือเก่าน่ะ
หนีมากิน
หนีมากิน เอาแล้ว
เฮาลองอุดเบิ่งนะ
อย่าไปอุดคอ
บ่ ลองอุดเบิ่ง
อย่าไปอุด
แก้นะครับ
เมื่อตายางไปอุด
เฮ็ดไปทั่วละ
อุด อุด เอ้ย
แก้นะครับ
แก้นะครับ
กินฟรี
แก้นะครับ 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 แก้นะครับ
ห้ามเหลี่ยมเด้อ ห้ามเหลี่ยม
อุด อุด อุด
หนีสองไม่รอด คนตอนนี้เหมือนป๋าอ่วมจะแพ้ว่ะ
เฮ้ย
ไปไสก็ไม่รอด
เวิร์นนะ โอ้ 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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ที่ชนะได้นี่เนาะ
ตัวนี้ก็ยังมี
นั่นเห็นบ่
หมากเพิ่นได้เปรียบ
ว้าว ไม่อยากคุยนะอวมนะ
เออ
หน้ามีสีหน่อยอวมเอ้ย
เออน่ะ
หน้ามีสีหน่อยเอ้ย
กิน
กิน ไปกิน
ไล่กิน
ไล่กิน ใช่ไหม ไล่กิน ไล่กิน
ไล่กินยัง
ไล่กิน ปึ๊บ แหม
สามเลย
กินสาม
เฮ้ย เฮ้ย มั่นใจบ่
มั่นใจแล้ว
มั่นใจบ่อวม
มั่นใจแล้วกินฟรีก็
กินตัวนึง กินตัวนั้นน่ะ
กินเต้
กินเลย
กินเต้
กินฟรีเลย
กินสอง ครับ
กินสอง
กินสอง
เอาคือมากินสองว่ะ
อ๋อ ตัวนี้ละกิน
เขากินข้าวฮอต
เขาแทงซ้ายแทงซ้าย
ของฟรี
ข้าวฮอต
มักปันยัง
กินอีกนี่ ฟรีนี่
โอ้ เก่งขาหน่อย
ใส่หมากฮอสพ่อใหญ่ตัวใดอีกเนี่ย
ขาเนี่ย โอ้ เก่งขาหน่อย
เก่งกว่าขาในไปแต่ขานอกด้วย จืดจืดดื้อเป็นตัว
ก็ขากินเนี่ย
อันนี้ก็ฮอตข้างหลังฟังก็ได้ตัว
ฟังอยู่ ตัวนี้ก็สวยแล้ว
เป็นยังความดันขึ้นเลย
ไหนฮอตมืออีกตัวหนึ่งตัว
ขาฮอต
ขา
นี่ดิ
ขาฮอต
ไหนตัวขา
นี่ดิ ตัวนี้ขาดิ
เออ ขา ขาที่ล่ะนี่
คุ้มบ่คุ้ม
ขานี่
เออ ที่ล่ะ
บ่คุ้ม บ่คุ้ม เราสิขาตัวนั้นแม่นบ่
เฮ้ย
เฮาขาบ่ได้นี่หว่า
ขากินสองได้บ่ ถึงบ่
แต่เฮานี่กินกลับคือเก่า
เราบ่ออกปาก
เฮ้ย อ้วม
เอาไป
เฮ้ย เจ้ามาซื้อมือแท้อ้วม
โอ้ย บอกครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เขาสิขาฮอตแล้วเด้ เขาสิขาฮอตแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ว้า ไม่ต้องพูดถึง
บัดมันสิ
ไม่ต้องพูดถึง
เนาะ